สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดาวก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหมอนทองไซส์แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะคะ ที่ให้ดูอยู่ ไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ ต้นพันธุ์เป็นทรงกระโดงนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะสำหรับไซส์นี้อายุทั้งหมดอยู่ที่แปดเดือนนะคะ รวมตั้งแต่ไซส์อยู่ที่ถุงไซส์เบอร์เจ็ดถุงเล็กเลยนะคะ อายุแปดเดือน หมอนทองไซส์กระโดงนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะคะ บางต้นก็แปดสิบ เก้าสิบนะคะ แต่ว่าของเราจะคัดเป็นกระโดงนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต้นพันธุ์สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ถุงเลยเนาะ อันนี้ก็คือลำต้นนะคะ ลำต้นจะสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่ม ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเซน เป็นต้นพันธุ์ชุดนี้เลยนะคะ ที่ให้ดูอยู่นะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเนาะ ต้นพันธุ์จะเป็นแบบที่ให้ดูเลยนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาททั้งร่องนะคะ ตรงนี้ก็จะยาวไปถึงด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาททั้งหมดนะคะ ต้นพันธุ์จะเป็นทรงพุ่มกระโดง ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ สำหรับหมอนทองชุดนี้ กระโดงสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเนาะ อันนี้คือไซส์ถุงนะคะ นี่กระโดงจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทรงพุ่มแบบทรงพุ่มกว้างนะคะ ทรงพุ่มแบบนี้นะคะ หมอนทองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ไซส์แปดสิบถึงเก้าสิบเซนทุกต้นนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ สำหรับชุดนี้ กระโดงสวยนะคะ กระโดงสวยมาก ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ กิ่งกว้าง ต้นพันธุ์จะเป็นทรงพุ่มนะคะ ต้นพันธุ์สวยแข็งแรง ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ สำหรับชุดนี้ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากนะคะ หมอนทองอายุแปดเดือนนะคะ ไม่ต้องไปอนุบาลนะคะ ไซส์นี้เอาไปถึงก็ลงปลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องอนุบาลแล้ว เพราะว่าเป็นชุดที่สมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงทุกต้นนะคะ มีกิ่งเยอะนะคะ มีกิ่งเยอะจะเป็นทรงพุ่มทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นไซส์ต้นพันธุ์เนาะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สำหรับชุด แปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะคะ ส่วนมากจะเก้าสิบเซนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับทุเรียนหมอนทองพร้อมปลูกนะคะ ต้นพันธุ์พร้อมปลูก ไซส์ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนถุงเบอร์สิบนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ต้นพันธุ์เรามีเยอะนะคะ พร้อมปลูกเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นทรงกระโดงทั้งหมดนะคะ ระยะการเติบโตนะคะ อายุอยู่ที่ แปด เดือนนะคะสำหรับหมอนทองไซส์นี้ ต้นพันธุ์อายุ แปด เดือนนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมกันนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทอง ไซส์ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะคะ เดี๋ยวจะอ่าเลื่อนให้ดูนะคะ เลื่อนให้ดู อ่า อันนี้คือทรงต้นของเขานะคะ ต้นพันธุ์ก็จะสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์สวยนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์แข็งแรงมาก สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ต้นพันธุ์เป็นกระโดงทั้งหมดนะคะ เป็นทรงพุ่มสวยนะคะ อันนี้ก็คือทรงต้น สวยทุกต้นเลยค่ะสำหรับไซส์นี้นะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อายุ แปด เดือนนะคะ ไซส์ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะคะ ต้นพันธุ์เป็นทรงพุ่มสวยมากค่ะ ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ ทางร้านของเราถ้าเสียบยอดเป็นหมอนทองเนี่ยจะใช้ทุเรียนป่าเสียบยอดทั้งหมดนะคะ ยอดเดินดีมากนะคะสำหรับทุเรียนหมอนทองนะคะ อันนี้ก็คือยอดทุเรียนที่กำลังแตกนะคะ เดินดีมากทุกต้นนะคะ ยอดทุเรียน ยอดทุเรียนของเราเนี่ยจะเดินดีมากนะคะ ทุกต้นเลย ยอดแตกแบบอ้วนมากนะคะ ต้นพันธุ์จะโตไวมากสำหรับชุดนี้นะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ